สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับห้องเรียนแห่งรัก แล้วก็คุณครูพรชนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสระอุ สระอุ อ่านว่า อุ เด็กๆรู้ไหมคะ สระอุเขียนไว้ที่ไหนของพยัญชนะ เอ๊ะ แล้วเขียนไว้ตรงไหนล่ะคะ นี่เราจะบอกให้ สระอุต้องเขียนไว้ข้างใต้พยัญชนะนะ ขอบคุณนะครับ แล้วฝึกอ่านกันดีกว่า คำแรกนะ ดุ ดออุ ดุ ต่อไป จุ จออุ จุ ต่อไปเลยนะเพื่อนๆ ผุ ผออุ ผุ คำต่อไปก็ไม่ยากเลยนะคะ ยุ ยออุ ยุ ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำคำสองพยางค์เด็กๆอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะลูก เมื่อใครพร้อมแล้วพูดเย่ดังๆเลยนะคะ อ่านสะกดคำ งออูงู ดออุดุ งูดุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ ทออะทะ ลออุลุ ทะ ลุ พออาพา ยออุยุ พายุ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูกๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ